สวัสดีครับพี่น้องชาว TikTok นะครับ วันนี้เราจะ พามาเพาะทุเรียนนะครับ เมล็ดทุเรียนนะครับนี่ครับ งอกแล้วนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราจะทำการแช่นะครับ ล้างก่อนนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็แช่น้ำไว้ประมาณ 1 สัปดาห์นะครับพอ1 สัปดาห์แล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะทำการปัก ชำลง ถุง กระถางเพาะได้เลยนะครับ ด้านนี้ลงนะครับ ขอแช่ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ